น้องจ๋า เธอจำได้ไหมว่าจะถึงวันอะไรแล้วอ่ะ วันเกิดน้องหมาของพวกเราเหรอ ไม่ใช่ พวกเราจะได้พักผ่อนแล้วก็สนุกกันไง ใกล้จะถึงเดือนกรกฎาคมแล้ว นี่แหละช่วงเวลาแห่งวันหยุด จริงด้วยอ่ะ ฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย นี่จะต้องเป็นซัมเมอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันแน่นอน ฉันกำลังนึกถึงเสียงของทะเลอยู่เลยล่ะ ฉันขอสั่งจานที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ ทานให้อร่อยนะครับ หอมจังเลยอ่ะ งั้นฉันขอผลไม้ด้วยได้ไหมคะ นี่ครับ ตามสบายเลยนะครับ มาเสิร์ฟเร็วมากเลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าบริการที่ดี ใบเสร็จของคุณมาแล้วครับคุณผู้หญิง เรื่องเงินแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกจ้ะ ฉันน่ะมีบัตรเครดิตอยู่แล้ว ฉันสามารถซื้อได้ทั้งร้านนี้เลย แปลกจัง ทำไมมีเสียงเหมือนเหรียญด้วยนะ ขายากลับมาก่อนเร็ว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเรายังไม่ได้เก็บตังค์กันเลยนะ ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยอะโอ้ฉันจำได้แล้วล่ะ ฉันก็มีกระปุกออมสินเหมือนกันนี่นา ถ้าฟังจากเสียงแล้ว ฉันว่ามันต้องมีเงินเยอะแน่เลย พวกเราโชคดีแล้วล่ะ มีแค่นี้เองเหรอ โอ้ สงสัยฉันต้องไปหางานทำแล้วเลยมั้ง เกาะสวรรค์รอฉันก่อนนะ ว่าแต่ฉันจะเริ่มตรงไหนดีนะ ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ คุณผู้หญิงคะ ฉันช่วยล้างรถของคุณในราคา$10ได้นะคะ อ๋อ ไม่ต้องหรอกจ้า แต่มันถูกกว่าไปล้างรถในร้านเยอะเลยนะคะ ฉันบอกว่าไม่ต้องไง ฉันบอกว่าไม่ต้องไง เธอนี่ขี้ห่วงจังเลยนะ ปิ้วปิ้วปิ้วเดินนี่ไปเลย เจ้าพวกซอมบี้ นี่หนูจ๊ะ ฉันมีเรื่องสนุกสนุกมาให้ทำล่ะ หนูเอาสีกระป๋องนี้ไปได้เลยนะ ไประบายสีรถคันนั้นให้เต็มที่เลย ไม่มีปัญหาครับ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวคราวนี้ฉันจัดการเอง นี่ อันนี้ของหนูนะจ๊ะ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะครับ ธุรกิจก็ต้องเริ่มด้วยการลงทุนแบบนี้แหละ พี่เขาชวนเธอออกเดทด้วยเหรอ เขาก็ใช้เวลาตัดสินใจนานเหมือนกันนะเนี่ย หวังว่าพี่คนนั้นเขาจะชอบรูปของผมนะ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะ อย่าลืมมาเล่าให้ฉันฟังนะ นี่หนูน้อย หนูทำอะไรของหนูเนี่ย คุณผู้หญิงคะ คุณเปลี่ยนใจหรือยังคะ ฉันจ่ายเงินให้เธอก็ได้ รีบไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วๆเข้าเลยล่ะ ได้เลยค่ะ เจ้านาย ฉันคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้นะเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าตัวน้อยจะทำงานได้ดีมากเลยนะ น้ำมะนาวสูตรพิเศษของลีโอพร้อมแล้วครับ คุณต้องชิมให้ได้นะครับ ลองชิมหน่อยสิครับ นะครับ ฉันขอน้ำมะนาวที่หนึ่งค่ะ ดูเหมือนว่าธุรกิจของลีโอจะมีคู่แข่งแล้วล่ะ เอาไปได้เลยจ้า ทำไมเธอมีลูกค้าเยอะขนาดนั้นนะ เออ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องลดราคาหน่อยแล้ว น้ำมะนาวราคา$3ครับ ไม่เห็นจะ work เลยนะ สงสัยต้องจริงจังหน่อยแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ ธุรกิจก็ต้องเริ่มโดยการลงทุนแบบนี้แหละ ที่กดป๊อปแป๊ะต้องชนะอยู่แล้วล่ะ ใครอยากกินน้ำมะนาวที่กดป๊อปแป๊ะบ้างครับ ราคา$1เองนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ฉันอยากกินมากเลย ผมก็เหมือนกัน นี่เดี๋ยวก่อนสิ พวกเธอจะไปไหนกันน่ะ นี่มันไม่แฟร์เลย นี่น้ำมะนาวของคุณครับ หวังว่าจะชอบนะครับ นี่ของคุณครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนได้กินแน่นอน โอ้ย ผมเหนื่อยมากเลยอะ โห ใครนอนอยู่ตรงนั้นกันนะ ต้องเป็นคาย่าแน่เลย กุ้งทอดของฉัน น้องของผมต้องทำงานหนักมากแน่เลยอะ ต้องไปช่วยเธอหน่อยแล้ว แบบนี้ไง สีมันก็ล้างออกยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ ฉันยังไม่อยากเต้นน่ะ โอ้ลีโอเหรอ ที่นี่สวยงามมากเลยอะ ในที่สุดฉันก็ได้เห็นทะเลสักที ไม่อยากเชื่อเลย ในที่สุดพวกเราก็เก็บตังค์มาเที่ยวเกาะสวรรค์แบบนี้ได้แล้ว ฝันของฉันเป็นจริงแล้ว พวกเราไปว่ายน้ำกันดีกว่า โอ้จริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย โอ้ฉันเห็นปลาด้วยอ่ะ วู้ฉัน happy มากเลย นี่แหละเหตุผลของการทำงานหนัก ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ากลิ่นพวกนี้มาจากไหน ถ้าพวกคุณหิวและต้องการรับประทานอะไรอร่อยๆ เชิญที่ร้านทรูมของพวกเราได้เลยค่ะ อาหารของฉัน ใช่แล้วล่ะ ฉันต้องเอาตังค์ไปด้วย ตอนไปเล่นน้ำลีโอคงไม่ต้องใช้มันหรอกเนาะ ฉันชอบทะเลแบบนี้มากเลย ที่เนี่ยพวกเรามีอาหารทะเลสดๆและผลไม้มากมายเลยนะคะ คุณมาถูกที่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่มีปูด้วยเหรอเนี่ย คาย่า มีใครเห็นเธอบ้างไหม คาย่า น้องจ๋า เธออยู่ไหนอะเธอจมน้ำหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย เธอไม่ได้อยู่แถวนี้นี่นะ คาย่า แล้วถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นกับน้องของฉันน่ะ เธอต้องโดนทรายดูดแน่เลยอะแล้วเธอคงจะติดอยู่ในนั้น หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีนะ เฮ้ย ฉันได้กลิ่นเลยหอมๆด้วยละ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ไหน เนี่ยมันหอมกว่าในความฝันของฉันอีก ฉันเดินมาไกลมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากเลยด้วย คุณพนักงานเสิร์ฟคะ ฉันขอสั่งอาหารหน่อยค่ะสวัสดีตอนเที่ยงครับ นี่เมนูของพวกเรานะครับ ฉันอยากได้แซนด์วิชที่แพงที่สุดเลย แล้วก็เอาสลัดด้วยนะคะ ว้าว ได้เลยครับ อย่าลืมเอาของหวานมาให้ด้วยนะคะ ทำไมพวกเขาตกแต่งที่นี่รกแบบนี้นะ คุณผู้หญิงครับ นี่ของคุณนะครับ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะคะ มันดูเหมือนสไลม์เลยอะ อาจจะอร่อยก็ได้นะ ปกติเขากินหอยนางรมกันยังไงนะ ไหนลองดูหน่อยสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วล่ะ ฉันเกือบลืมเอาเงินไปด้วยแล้วอะ คุณเห็นน้องสาวของผมบ้างไหมครับ คุณจองมาหรือยังครับ ยังครับ ผมกำลังตามหาน้องสาวอยู่น่ะ เธอมาที่นี่นะครับ สั่งอาหารแล้วก็หายไปเลยน่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังตามหาเธออยู่เหมือนกัน คุณเป็นญาติเธอหรือเปล่า ถ้าเธอเป็นน้องสาวของคุณเนี่ย คุณต้องจ่ายค่าอาหารด้วยนะครับ นี่เธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเปล่านะครับ เปล่าเปล่าผมไม่รู้จักเธอหรอก พวกเราน่าจะพูดกันคนละเรื่องแล้วละครับ ขอโทษที่มากวนนะครับ บางทีฉันคงคิดไปเองอะหรือว่ามันมีเรื่องแปลกๆนะ <laughs> ฮ่าเขาเชื่อฉันด้วยอะนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ น้องสาวของฉันหายไปไหนเนี่ย นี่มันแบงค์ร้อยงั้นเหรอ คายาต้องเกิดอุบัติเหตุแน่เลยอะ แล้วถ้าเธอโดนลักพาตัวไปล่ะ <laughs> ตอนนี้ฉันรวยแล้วล่ะ นี่พวกนายสองคนน่ะ ดูสิฉันมีเงินเยอะแค่ไหน ฉันสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลย นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ เฮ้ยนั่นมันของฉันนะ อย่ามายุ่งเลยล่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ไม่นะ พวกเราจะปล่อยให้เธอส่งเสียงแบบนี้ไม่ได้ ยอมแพ้เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่ได้บ้าจี้หรอกจ้ะ ส่งเงินมาให้พวกเราเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีทาง งั้นพวกเราพาเธอไปด้วยเลยก็แล้วกัน ช่วยด้วย โอ้ใจเย็นก่อนนะลีโอ ยังไงพวกเราก็ยังมีหวังอยู่แหละ พวกเราต้องไปตามหาเธอกันต่อแล้ว โอ้ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันต้องสเก็ตรูปเธอสักหน่อยแล้ว จริงด้วย พวกเราเป็นคู่แฝดกันนี่นะ ฉันต้องส่องกระจก แล้ววาดรูปฉันให้เหมือนกับคาย่าเลย โอ้ฉันคิดถึงเธอแล้วล่ะ แต่เราจะมามัวนั่งเศร้าไม่ได้แล้วนะ เราต้องรีบจัดการกันแล้ว ฉันจะหาเธอให้เจอ งั้นเรามาลงสีกันเลย ใช่แล้วฉันว่ามันน่าจะ work นะ ที่จริงฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย โอ้วิวแถวนี้สวยมากเลยอะ มันก็ดูดีอยู่นะ โอ้ฉันมัวแต่วาดรูปอะไรอยู่เนี่ย เสียเวลามากเลย รูปนี้มันช่วยฉันตามหาคาย่าไม่ได้แล้วนะ ว้าว นี่เป็นรูปที่น่าทึ่งมากเลย ขอโทษทีนะคะ ฉันอยากซื้อรูปนี้หน่อยนะคะ โอ้ได้สิครับ เอาไปเลยครับ เยี่ยมไปเลยล่ะ นี่มัน 1,000 ดอลลาร์เลยเหรอ แล้วถ้าผมลองถ่ายรูปด้วยฟิลเตอร์ใน Snapchat ดูหน่อยล่ะ มันต้องออกมาเหมือนคาย่ามากแน่ๆเลย เรียบร้อย เทคโนโลยีสมัยนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันต้องช่วยได้แน่นอน เฮ้ยฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ ฉันจะไม่กินหอยนางรมแบบนั้นอีกแล้ว โอ้นี่มันชนเผ่ามนุษย์กินคนหรือเปล่าเนี่ย ฉันมีธนูด้วยนะ เดี๋ยวฉันต้องไปหาอาหารค่ำสักหน่อยละ เดี๋ยวฉันไปหาปลาให้เอง งั้นเดี๋ยวฉันขอฝนให้แล้วกัน วู้วู้ วู้สวัสดีจ้ะทุกคน นี่เธอมาจากเผ่าไหนกันเนี่ย งั้นเรามาเซลฟี่หน่อยดีกว่านะ หรือว่าพวกเธออยากจะได้ตังค์ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้เรื่องเลยอะใครเขาโยนเงินแบบนั้นกันเล่า โอเค ฉันว่าพวกเธอคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ มองตรงนี้นะจ๊ะ พวกเธอทำได้ดีมากเลย นี่มันเวทมนต์อะไรกันเนี่ย โอ้พวกเราต้องต้อนรับเธอด้วยข้าวเย็นหน่อยแล้วล่ะ ขอโทษทีนะจ๊ะ แต่ไม่เอาดีกว่า เธออยู่ไหนกันนะ โอ้คาย่านี่นะ ในที่สุดฉันก็เจอเธอ ขอทางหน่อยสิ มีใครมาอีกแล้วเนี่ย ขอโทษทีนะ ฉันจะปล่อยให้เธอหายไปอีกไม่ได้แล้วล่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เออช่วยด้วย เธอจะวิ่งทำไมกันเนี่ย ดูเหมือนฉันจะทำให้ชนเผ่ากินคนโกรธแล้วล่ะ สงสัยต้องไปยืมมอเตอร์ไซค์ของใครสักคนแล้ว นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไปเลยจ้า นี่มันมอเตอร์ไซค์ของฉันนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันกำลังโดนชนเผ่ากินคนตามล่าอยู่ นี่เธอเมาหรือเปล่าอะเธออยู่นี่เองเหรอ เธอไม่ได้ล้อเล่นจริงๆด้วย รีบไปเลย เธอจะหนีทำไมกันเนี่ย คายา เฮ้ย ในที่สุดก็กลับถึงบ้านแล้ว โอ้ไม่นะ นายต้องการอะไรจากฉันอีก ในที่สุดฉันก็เจอเธอสักที ลีโอ นี่นายเองเหรอ ทำไมนายแต่งตัวแบบนั้นน่ะ ฉันจำไม่ได้เลย ฉันก็ไปตามหาเธอมาน่ะสิ แล้วเธอก็วิ่งหนีฉันทำไมไม่รู้อ่ะ โอ้ย มันน่าอายมากเลยอ่ะ ฉันเหนื่อยมากเลยด้วย ขอโทษทีนะ ทุกคน คราวหน้าพวกเราควรไปเที่ยวที่ไหนกันดี บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง พวกเราอยากจะอ่านคำตอบของพวกคุณมากเลย